สวัสดีค่ะ ตอนนี้หยกอยู่ที่สกายไลน์ชั้น สิบเอ็ด ของโรงแรมอวานี่นะคะ กับวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหยกพาชมนะคะ กับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ในเรื่องของความลับของโลกการลงทุนนั่นเองค่ะ ความลับของโลกการลงทุนนะคะ มีอยู่ว่า หนึ่งค่ะ ทุกๆสินทรัพย์ที่มีบนโลกนี้มีผู้ควบคุมและมีกฎเกณฑ์เสมอค่ะ สองนะคะ volume หรือปริมาณเนี่ยมาก่อนกราฟเสมอ และ สาม นะคะ ผู้เล่นรายใหญ่ไม่เคยสนใจว่าราคาตลาดเนี่ยจะดีหรือไม่ สิ่งที่เขาสนใจก็คือ ราคาเฉลี่ยที่สามารถปล่อยของออกจำนวนมากได้ และผู้เล่นรายใหญ่ มักจะกินแบบต่อเนื่อง แต่ไม่กินสุดนะคะ ไม่กินแบบสุด เพราะว่าจะไม่ทำให้ retail หรือเทรดเดอร์รายย่อยอย่างพวกเราเนี่ยตกใจได้ค่ะ แล้วก็ออกจากตลาดไป และข้อสุดท้ายนะคะ ผู้เล่นรายใหญ่เนี่ยทนได้มากกว่าใคร ช่วงที่เก็บของราคาจะไม่ขยับขึ้น ช่วงที่ปล่อยของราคาจะไม่ขยับลง ยกเว้นว่าจะรีบทิ้งของนั้นซะ ราคากราฟเนี่ยจะไปพร้อมกับปริมาณค่ะ หรืออาจจะทำการหลอกให้ retail trader เทรดเดอร์รายย่อยอย่างพวกเรานะคะ หลอกโดยการที่ราคากราฟจะไปแบบตั้งใจเหมือนจงใจเลย แต่ปริมาณเนี่ยมันไม่ไปด้วยค่ะ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้เลยก็คือเราจะต้องศึกษาในเรื่องของ volume หรือปริมาณด้วยนะคะ ไม่ใช่ดูแต่ราคาหรือดูแต่แท่งเทียนอย่างเดียวนะคะ